ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะบีบิวก็จะมารีวิวกับเรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ที่ค่าย GDH นะคะได้ร่วมกันทำกับ Netflix ค่ะ ให้ชมกันพร้อมกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีแทบจะทุกภาษาเลยค่ะสำหรับส่วนของบีบิวก็ไม่ได้ดูภาษาอะไรนอกจากภาษาไทยนั่นเองค่ะ <laughs> ก็เนื้อเรื่องนะคะก็มีอยู่ว่าวีนะคะที่รับบทโดยต่อ ธนภพนะคะ แล้วก็หมอกล้าค่ะก็คือ
ไอซ์ พาริส
เองนะคะ ก็เป็นสองหนุ่มหมอวัยรุ่นไฟแรงนะคะ ที่อยากจะทดลองว่าผีเนี่ยมีจริงไหม แล้วจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถติดต่อกับผีได้ ซึ่งเขาสองคนนะคะอยากจะให้วิจัยของเขาอันนี้นะคะ การทดลองอันเนี้ยมันไปถึงนิตยสารที่ชื่อดังระดับโลก เขาจึงได้ทำการทดลองกันทั้งสองคนนะคะ ซึ่งการทดลองจะเป็นอย่างไร ผลจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้กับเรื่อง Ghost Lab นะคะ ฉีกกฎทดลองผีนะคะ ใน Netflix นั่นเองค่ะ อ่ะ มาฟังถึงรีวิวที่บีบิวจะพูดกับหนังเรื่องนี้เนาะ ขอขยับมานิดนึงหน้ามันมาก <laughs> เอาจริงไม่กล้า ไม่กล้าปิดไฟรีวิว คือตอนดูหนังนี่คือแบบว่าเปิดไฟทั้งหมด แอร์ก็ไม่กล้าเปิดกลัวห้องมันจะเงียบเกินไปแล้วแบบจิตปรุงแต่งอะทุกคน เพราะว่าบีบิวอะเป็นคนกลัวผีมากๆ คือกลัวมากๆเลยนะคะ แต่เป็นคนชอบฟัง The Ghost Radio ชอบฟัง The Shock ชอบฟังอังคารคลุมโปง ชอบไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติใดๆอะไรก็แล้วแต่ชอบมาก ซึ่งการมาถึงของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เราแบบ เอ๊ะ มันยังไงนะ ผู้กำกับเขาจะนำเสนอยังไงนะคะ เพราะว่าผู้กำกับท่านนี้นะคะ เขาเคยได้ทำหนังเรื่องเอ่อ บอดี้ศพ สิบเก้า นะคะ แล้วก็ ห้า แพร่งนั่นเอง ซึ่งสองเรื่องนี้บีบิวก็ดูแล้วเหมือนกัน แต่มันนานมากแล้วจนจำเนื้อเรื่องไม่ได้ แต่รู้ว่าสองเรื่องที่ผ่านมามันเป็นการเล่าแล้วเป็นการเล่นเกี่ยวกับคนที่กลัวผีแล้วเจอผีหลอกหลอน แต่อันนี้มันคือการนำเอาวิทยาศาสตร์มาทดลองกับเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าไสยศาสตร์ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าเรียกไสยศาสตร์ได้ไหม ในเรื่องนี้นะคะ เขาได้อธิบายว่า เอ้ย ผีมันเป็นพลังงานอะไรนู่นนั่นนี่ คือเป็นสมมติฐานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ซึ่งมันทำให้บีบิวเนี่ยสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มากว่ามันจะดำเนินไปในทางไหน แล้วมันจะจบไปในทิศทางใด หนังจะออกมาเป็นแนวไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเราอะในช่วงขององค์แรกของภาพยนตร์ บีบิวรู้สึกชอบมากๆ มันเป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐาน ตั้งกลุ่มทดลองและทำการทดลอง มีการหาว่าจะเอาผีมาทดลองยังไง แล้วจะทำอย่างไรให้ติดต่อกับผีได้ อะไรต่างๆ มันเป็นวิทยาศาสตร์ไปหมดเลย แล้ว มันดันใช้ตัวละครทั้งสองตัวในการดำเนินเรื่องที่เป็นตัวหลักนะคะ กล้ากับวี ดันเป็นฝั่งความเชื่อที่วิทยาศาสตร์จ๋ามากๆ เพราะเขาเป็นหมอค่ะ เป็นหมอศัลย์น่ะ เป็นหมอผ่าตัดอะ แล้วแบบเฮ้ยจะเชื่อเรื่องนี้เหรอวะ แต่หมอกล้าเนี่ยเชื่อเรื่องนี้จับใจมากๆ คือแบบเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงผีก็มีจริง แต่ในส่วนของหมอวีอะไม่เคยเชื่อเลยว่าผีมีจริงแต่ไม่ได้บอกว่าไม่กลัว เออ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเรื่องมันก็ดำเนินผูกกันไปเรื่อยๆ ตั้งสมมติฐานจนตัวของกล้าเองมันมาถึงในจุดที่ มันจะต้องก้าวข้าม ผ่านเขาเรียกว่าจริยธรรมหรือคุณคุณธรรมอันดีในการทดลองงานวิจัยนี้เว้ย เออ เนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยนของหนังที่มันจะทำให้เราแบบคนดูมันแบบเฮ้ย พวกแกสองคนจะทำจริงๆเหรอวะ มันอย่างนั้นอย่างนี้โหบีบิวว้าวมาก เพราะเรารู้สึกว่านี่คือการฉีกกฎของหนังค่าย GDH แบบเต็มรูปแบบมากๆในขณะที่ดูนะคะ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงนั้น มันเกริ่นออกมาได้ดีมากๆเลย มันแบบหูแกอุ้ยอ้ายอู้แล้วบีบิวก็แบบลุ้นตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงแรกของหนังนะคะ แล้วมันมีจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่ทำให้หนังเนี่ยมันถูกสวับไปเป็นอีกอย่างเว้ย มันกลายเป็นว่าคนที่เริ่มต้นงานวิจัยอันนี้ กลับทำให้ หนังมันเกิดจุดตื้นขึ้นมา ตื้นสำหรับบีบิวมันคือ หนังจบง่ายไป หนังมีการลงที่อ้าว ลงแบบนี้เลยเหรอ มันก็เหมือนหนังผีทั่วไปปะวะ ที่คนไทยก็ทำกัน ที่ผู้กำกับคนไหนก็ทำกัน มัน มันเหมือนแบบ มันก็เรื่องเดิมๆอ่ะ เออ คือหลังจากนี้ มันจะกลายเป็นหนังที่เรารู้สึกมีความสงสัยว่า อ้าว ทำไมมาไม่สุดอ่ะ หูอุตส่าห์จะให้สิบเต็มสิบแล้วนะเว้ย ทำไม องค์ที่สองกับองค์ที่สามของหนังมัน มันหักแบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบีบิวอะไม่อยากสปอย เพราะว่าหนังมันเพิ่งออกมาไง ตัวละครที่เป็นตัวตั้งตัวตีอย่างหมอกล้าเนี่ย ดันเปลี่ยนความตั้งใจที่จะหยุดการทดลองนี้ขึ้นมา โดยที่เขาอุตส่าห์เกลี้ยกล่อมให้วีเนี่ยมาทำ ซึ่งวีก็ดันไปสุดซอยเลยค่ะทุกคน คือมันไปสุดซอยแล้วมันจะให้หยุดมันคงเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญที่บีบิวรู้สึกมันกร่อยก็คือเนี่ยแหละค่ะ จุดเปลี่ยนตรงนี้เลย แต่ต้องยกความดีความชอบให้กับคนที่ตัดต่อตัวอย่างหนังนะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวอย่างหนังกับเนื้อหาในหนังอ่ะ มันหนังคนละม้วนกันเลยอ่ะ คือในตัวอย่างหนังแม่งมันดูแบบว่า เฮ้ย สองคนเนี้ยมันดูไปด้วยกันได้จนสุดทางเลย แต่พอในหนังอ่ะมันกลับเปลี่ยนเว้ย แล้วตัวอย่างแม่งโคตรหลอก หลอกคนดูอย่างเราให้ตายสนิทไปเลยอ่ะ รู้สึกว่าชอบมาก แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็เหมือนอย่างที่บอกไปก็คือจุดจบของหนัง อ่ะ มาในส่วนของข้อดีกันต่อเนาะ ข้อดีที่บีบิวรู้สึกว่าเออหนังมันโอเคมากๆเลยก็คือ Special Effect ที่เขาใส่ไปในตัวของผีอ่ะ มันดีมาก เป็น เป็น โหเป็นอะไรที่มันโอเคอ่ะ แล้วเมคอัพต้องขอชมว่าเป็นการทำให้ตัวผีมันดูสมจริงแล้วบีบิวแม่งโคตรกลัวเลยทุกคนกลัวมากๆแล้วภาพมันติดตาเว้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ติดตาอะไรขนาดนั้นน่ะมันมันโอ้โหเขาทำดีมากเลยคือผู้กำกับเขาเจียระไนมาอย่างดีแล้ว แต่ นั่นแหละ สิ่งที่บอกก็คือแต่แต่บทมันหาทางลงยาก เพราะว่าหนังไม่ได้เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนังเอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะทุกคน มันเลยทำให้จุดจบของหนังเรื่องนี้ไปแบบทุลักทุเล มันไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน มัน มันจะจบแบบทางซ้ายก็ไม่สุด ขวาก็ไม่สุด ตรงกลางก็ดูค่อนแข่นค่อนแข่น จนกลายเป็นสูตรสำเร็จ แบบหนังผีทั่วไป ในตอนจบ แค่นั้นเลยทุกคน ทุกอย่างมันดีแล้ว การผูกปมตัวละคร การใช้ดราม่าเข้ามาเกี่ยว การใช้ความผูกพันเข้ามาเกี่ยว การใช้วิทยาศาสตร์ ก้าวเข้าไปสู่ในโลกหลังความตาย อะไรต่างๆ มันดีมาก แต่มันดันจบแบบ เฉยธรรมดา มันก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นในวิทยาศาสตร์ ไปสู่การไขความจริง และนำไปสู่ความกลัวที่ ไม่อาจจะเอื้อมถึงได้ นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า หนังทำมาดีแต่ไปห่วยตอนจบแค่นั้นเองค่ะทุกคน เออสำหรับรีวิวมีเท่านี้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารีวิวหลังดูอันนี้มันจะแบบ มันจะพูดได้ครบไหม เพราะว่าก็รู้สึกว่าดูปุ๊บ ทำรีวิวปั๊บ คือหนังเรื่องนี้มันทำหน้าที่ปลุกความเชื่อของคนได้ดีมากๆเลย แบบรีวิวดูแล้วแบบ เฮ้ย ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ทำอย่างนี้เท่ากับตืดๆๆๆนะ ทำอย่างนี้เท่ากับมันไม่โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งคนดูอ่ะ มักจะเถียงกับหนังหรือตอบโต้กับหนังด้วยความเชื่อและศาสนาที่ตัวเองมี เออ แต่ว่าหนังอ่ะจะไม่เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวเลย เออ มันจะเป็นทำนองเนี้ยค่ะ อ่ะ สำหรับรีวิว คะแนนที่รีวิวจะให้นะคะ นั่นก็คือ คือ คิดนิดนึง คิดแป๊บนึง เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ นั่นเองค่ะ เย้ ก็ บอกอย่างที่บอกเลยว่า จุดหักมุมของตัวละคร มัน มันเป๋ไปเยอะมาก แล้วก็บทตอนท้ายอ่ะ มันส่งผลทำให้หนังมันจบแบบไม่สุดสักทาง แล้วก็ตอนที่สามเลย ก็คือด้วยความมันไปไม่สุดสักทาง มันเลยทำให้ ความอยากดูต่อของบีบิวอะ มันไม่อยากดูแล้ว มันรู้สึกว่าอ่ะรู้แล้วเดี๋ยวมันต้องจบแบบเนี้ย มันอยากจะย้อนกลับไปดูอีหนึ่งชั่วโมงที่แล้วที่เราดูผ่านมา ตรงนั้นแม่งคือส่วนที่ดีที่สุดของหนังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงที่ออกมานะคะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงประกอบหนังอะซาวด์แทร็กอะมันดีมากเลย มันทำให้เราแบบสงสัย ทำให้เราอยากรู้ ทำให้เรากลัวทุกอย่างมันดี คือทุกอย่างมันดีมาหมดแล้ว มันขาดอย่างเดียวตรงบทเนี่ยแหละค่ะทุกคน มันทำให้เราแบบเออ แม่งก็คือหนังหนังผีทั่วไปนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลย อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ต้องขอชื่นชมพี่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงที่แสดงได้แบบโอ้โหมันสุดมากเลยว่ะ มันสุดมากๆเลย เสียดายตอนท้ายที่ตัวของ หมอวีอ่ะที่มันหมกมุ่นมากจนเกินไปแล้วมันทำให้ดูเหมือนจะ crazy ดูเหมือนมีอาการทางจิต มันหนักไปทางแบบตัวละครคล้ายๆโจ๊กเกอร์มากกว่า แล้วมันทำให้เราดูรู้สึกแบบ มันไม่ใช่คนที่หมกมุ่นทางการทดลองเว้ยแต่มันคือคนบ้า ไปเสียซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันออกไปทางแนวนั้นมันเลยทำให้แบบหนังมันหลุดธีมจากตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับบีบิวนะ ก็มีเท่านี้แล้วค่ะ ยังไงบีบิวก็ต้องขอจบรีวิว Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้กับบีบิวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคย subscribe นะคะ ช่อง Aquabbiew เลยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ครบทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG แล้วก็ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปของบีบิวเลย ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ